เฮาเลี้ยงไก่นี่ เฮาเจอปัญหาหยังบ่ครับพ่อ
ปัญหาก็ ปัญหาของไก่คือโรคตาครับ ตาบวมกับหวัด
ครับผม
ครับ
สองอย่างบ่พ่อ
ครับ
วิธีแก้ของเฮานี่เด้พ่อ
แก้ก็
เป็นย้อนหมานี่หลายกว่า
ย้อนหมาหลายกว่า เป็นโรค
ปัญหานี่สิน้อยแฮง
ปัญหาเกี่ยวกับโรคมันนี่น้อยครับ สิรอด ครับ แข็งแรงดีอยู่ไก่พวกนี้
ครับ ครับ ก็คือเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับผม
ปัญหาคือพวกสุนัขพวกหมาเนี่ย มาลอบกัด
ครับผม
ครับ มากลางคืน
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม แปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังนะครับเด้อ พิกัดแปลงบ้านโนนสัง ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ครับพ่อ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังน้อ
พ่อสำเนียง กิ่งบูครับ
ครับผม
โอ้ ทางพุ้นจะเป็นไก่น้อยบ่ครับบาด
ครับ
ไก่น้อย นี่ครับผม โอ้
อันตัวนี้ไก่บ้านครับ
โอ้ ไก่พื้นบ้านเฮา
ไก่พื้นบ้านกำลังเพาะ
ครับ ไก่เป็นไก่พื้นบ้าน ไก่ลาด ไก่ตีเฮานี่บ่พ่อ
ครับ ครับ กำลังเพาะ กำลังเริ่มเพาะ
ครับผม โอ้ ซึ่งมีไก่ นี่ก็ โอ้ เฮาก็จะมีหม่องน้ำให้เพิ่นนำ
ครับ ครับให้ห่าน
นี่ครับ โอ้ ห่านเพิ่นมักน้ำ
ห่านมักน้ำ
นี่ครับ มีห่าน มีไก่งวง โอ้ย ไก่งวงคือใหญ่เลยครับบาด เบิ่งอยู่เลยเนี่ย พู้นน่ะ ไก่งวง โอ้ เฮาก็เลี้ยงไก่งวงจักตัวครับ สองบ่
สองตัวครับ ผสมผสาน กำลังเพาะ เอามาเพาะ เพิ่นเอามาให้เพาะ
ครับผม เอาเริ่มแรกนี่เฮาเลี้ยงมาแต่น้อยเลยบ่ครับ
บ่ครับ เพิ่นเอามาให้
โอ้ ตัว
ซอย ใหญ่ๆ ซอยเลี้ยง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ไหวก็เลยมาซอยเลี้ยง เลือกเอามาเลี้ยงเบิ่ง
ครับ
ขยายสายพันธุ์เบิ่ง
แต่ว่าไก่พันธุ์เนื้อเฮานี่เด้บาด
ไก่พันธุ์นี่ก็ซื้อตามรถเพิ่นลองเลี้ยงเบิ่ง
โอ้ คือ
ไว้ถ้ากิน
ครับ เฮาเห็นรถเพิ่นแล่นมาคือกัน
ครับ เห็นรถเพิ่นแล่นมาคือกันเลยเลี้ยงไว้ถ้ากินก็
ครับ
มันเหลือกินก็สิขาย
แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ช่วงนี้เฮาพอขายเลยบ่ครับบาด
ยังครับ
โอ้
มันกำลังได้โลหนึ่ง
โอ้
ต้องไปให้ประมาณโลครึ่ง
อีกประมาณเดือนกว่า
ครับ อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ อีกประมาณเดือนกว่านี่ ผู้ใดอยากได้ไก่พันธุ์เนื้อนี่มาได้เลย
มาได้เลย ตัวละ 100
โอ้ ให้ตัวละ 100 ไปเลย
ตัวละ 100 ไปเลย
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ซ่าง โอ้ ถ้าอยากกินตัวน้อยก็
ครับ <laughs> ให้เลือกเอาเลย
ให้เลือกเอา อยากกินบ่เบิดเอาตัวน้อย
โอ้
100 คือกัน
อยู่นี่ประมาณจักตัวครับบาด
อยู่นี่ 80 ตัวครับ
80 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซื้อมาทีแรกนี่จักบาท
ซื้อมา 100 หนึ่ง 80 ตัว ตัวละ 7 บาทครับ
โอ้ นี่ตัวละ 7 บาท
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ตัวละ 7 บาทนี่ก็คือ 100 กว่าบาทเอง
700
โอ้ โห เจ็ด นี่ครับพี่น้อง นี่ ส่ำตัวละอันนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ตัวละ 7 บาท
ตัวละ 7 บาท
700 ตัว 700
โอ้ นี่ครับ เบิ่ง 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 นี่ ทางนี้ก็จะเป็นไก่
ตัวนี้ไก่พันธุ์ไข่ครับ
พันธุ์ไข่ เบิ่งครับบาด พันธุ์ไข่ โอ้ เพิ่นออกไข่แล้วบ่ครับบาด
ยังครับ ตัวนี้ซื้อเพิ่นมาอีกเดือนหนึ่งออกไข่
โอ้ คือเฮาซื้อ
ซื้อไก่ใหญ่
มาคือกัน
ครับ ซื้อไก่ใหญ่
ซื้อไก่ใหญ่มาเลย
ครับ
บ่แม่นว่าเฮาซื้อพร้อมไข่
ก็ซื้อ เพิ่นสิขายแบบมาเลี้ยงอีกเดือนหนึ่งไข่นะครับ
โอ้ คือมาอยู่นำเฮาอีกเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สามารถออกไข่
ออกไข่ได้เลย
กินเลย
ครับ
นี่ครับ โอ้ เฮ็ดกรงไว้เลยตัวนี้ครับ
ครับ
คือสิให้แยกหม่องกัน
ครับ
กับพวกไก่พันธุ์เนื้อ
ครับผม
พันธุ์ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็เฮาก็ให้อาหาร นี่ครับ หลักๆ แล้วบ้านเฮาให้อาหารนี่เป็นอาหารแนวใดครับบ้านกับไก่เฮาหลายๆ
ก็บางมื้อก็ต้นหยวกกล้วยแหน่ครับ ผสมกับอาหารกับข้าวเปลือก
ครับ
เน้นๆ คือหยวกกล้วย ครับ
เอาของอยู่ในสวนเฮานี่มา ครับ เฮ็ดให้เพิ่นนำ
สวนนี่หยัง ผักเกี่ยวหญ้าให้กินบ้าง
อ๋อ
พวกไก่พวกนี้มักกินหญ้า
ครับ โอ้ เพิ่นมักตอดกินหญ้านำ
มักกินหญ้า เกี่ยวหญ้าให้กินคืองัวนี่ ครับ
โอ้ บ่แม่นว่าเฮาสิได้เลี้ยงตั้งแต่อาหารอย่างเดียว ครับ ควบคู่กันไปนำ
กลางวันก็เกี่ยวหญ้าให้กิน
ครับผม
ครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง เอาหญ้ามาหว่านลงไปเลย
ครับ
นี่ครับ โอ้ กำลังใหญ่
ข้าวโพด ข้าวโพดอ่อน ต้นข้าวโพดอ่อนนี่
อีกเดือนกว่านี่มาได้เลย เดี๋ยวจั่งจะเอาเบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิป อยู่นี่ก็ติดหนทางใหญ่เข้าบ้านโนนสังเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม บาดนี้พื้นที่เฮานี่เฮาใช้งบหลายบ่ครับ บาดเฮาเฮ็ดนี่
มันก็ใช้งบบ่หลายหรอก แต่ว่ามันมีพื้นที่เจ้าของอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
โอ้ คือมีไม้มีหยังของเฮาอยู่แล้ว
ครับ มีไม้ของเฮา
สังกะสีก็สังกะสีเก่าเฮา
สังกะสีเก่าเฮาเอง
เฮาเป็นตะแฮงซื่อๆ
เป็นตะแฮง
ครับผม ก็เลยกลายเป็นบ่ค่อยได้อันงบ
บ่ค่อยได้งบ
<laughs> ครับผม ว่าง่ายๆ ก็งบแฮงเฮาเองนี่ล่ะ
ครับ ครับเนาะ งบแฮงเอง เสานี่ก็เสาบ้านเก่า เสาโบราณของพ่อของแม่เฮ็ดไว้
ครับ ก็เลยกลายเอามาเฮ็ดให้มีประโยชน์
ให้มีประโยชน์
ครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อ พู้นโตเพิ่นกำลังอ้วนเลยพี่น้อง โอ้ บายได้ง่ายๆ เลยเด้นะ โอ้ กำลังพอกินแล้ว บ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียวเด้อพี่น้อง เบิ่งข้างบ้านเพิ่นนี่ก็เฮ็ดให้เกิดประโยชน์ได้เลย มีไก่งวง โซนทางพุ้นก็จะมีหนองสา เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่พันธุ์เนื้อครับ พ่อครับ บาดนี้เฮาเลี้ยงไก่นี่ เฮาเจอปัญหาหยังบ่ครับพ่อ
ปัญหาก็ ปัญหาของไก่คือโรคตาครับ ตาบวมกับหวัด
ครับผม ครับ สองอย่างบ่พ่อ
ครับ
วิธีแก้ของเฮานี่เด้พ่อ
แก้ก็ หนึ่งก็ใส่ยาหยอดกับน้ำดื่มให้มัน โอ้ แล้วก็หว่านปูนขาวแน่ครับ หว่านปูนขาวครับ
ผสมกับน้ำบ่พ่อ
ครับ เป็นยาแก้หวัดแก้ตา ผสมกับน้ำให้มันกินครับ
ครับผม ก็เลยกลายเป็นอัตรารอดนี่หลายแฮง
ครับ อัตรารอดหลาย
เพราะว่าเฮาซื้อมานี่ เพิ่นวายประมาณจักโตครับพ่อบาด
นี่
คือเพิ่นตายนะพ่อ
100 โตนี่เหลืออยู่ประมาณ 90
โอ้
เหลือจากหมากัดอีก
โอ้
หมากัดไป 10 กว่าโตคือกัน
ตัวนั้นก็คือตายย้อนหมา
ตายย้อนหมา มันใหญ่แล้วจังซี่แหละ
โอ้ ครับ
หมามากัดมันตอนบ่ทันล้อมนะครับ ตอนบ่ทันล้อมรั้วนี่
หมาก็มาหลอยของเฮา
หมาก็มาหลอยไปทีละสามโตสี่โต
ครับผม ก็เลยกลายเป็นย้อนหมานี่หลายกว่า
ย้อนหมาหลายกว่า เป็นโรค
โอ้ ใหญ่นี่หมามากัดของเฮา
ครับ
แต่น้อยๆ นี่
แต่น้อยบ่มีหมามาใกล้
บาดพอใหญ่เพิ่นก็ฮู้คือกัน
ครับ
<laughs> ว่าของเฮาใหญ่แล้ว
ว่าของเฮาใหญ่แล้ว
ครับผม
ครับ
โอ้ นี่ครับ ก็คือปัญหานี่สิน้อยแฮง
ปัญหาเกี่ยวกับโรคมันนี่น้อย สิบ่ตาย ครับ สิรอด ครับ แข็งแรงดีอยู่ไก่พวกนี้
ครับ ครับ ก็คือเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับผม
ปัญหาคือพวกสุนัขพวกหมาเนี่ย มาลอบกัด
ครับผม
ครับ มากลางคืน
ครับ ตรงนี้บ้านเฮา เฮาเลี้ยงมานี่ ประมาณจักเดือนก็พ่อนี่
ตัวนี้ 3 เดือนครับ
เลี้ยงแต่น้อยเลยบ่ครับ
เลี้ยงแต่น้อยเลยครับ
โอ้ ซื้อมาตั้งแต่รุ่นน้อยๆ พุ้น
ครับ ลูกเจี๊ยบอะครับ ลูกเจี๊ยบ
บาดนี้ทีแรกเฮาได้บ่เพิ่นไว้หรือจั่งใดบ่พ่อ อนุบาลไว้บ่
เพิ่น รถเพิ่นเอามาขายแล่นผ่านก็เลยถามซื้อครับ พวกเพิ่นเอามาแจกขายอะครับ
ครับผม เป็นไก่พันธุ์เนื้อเฮาก็เอามาซื้อมาเลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าไก่พันธุ์เนื้อพันธุ์ไข่หยังแล้วแต่เพิ่นมาแล้วรถแล่นผ่านก็เลยโบก
ครับ
ครับ
เอามาลองเลี้ยงเบิ่ง
เอามาลองเลี้ยงเบิ่ง อยากเลี้ยงเบิ่งเป็นจั่งใดวะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอัตรารอดหลาย
อัตรารอดหลาย
ครับผม นี่ครับ กำลังแล้วจักหน่อยนี่ก็คือช่วงนี้ของพ่อเพิ่นนี่ก็โซนทางนี้ก็จะเฮ็ดเป็นโซนเลี้ยงไก่เป็นปศุสัตว์แล้ว
ครับ
ครับ มีไก่มีปลาแล้ว
มีไก่มีปลา มีงัว มีผัก มีหญ้า ครบแล้วครับ
โอ้ ครบแล้ว ปีกายนี่เฮามาเบิ่งนี่ยังมีแต่ช่วงข้างหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ มีแต่ข้างหน้า
ครับ ครับ บาดมาเบิ่งปีนี้ครับ ครบแล้วพี่น้อง
ครับ
ปีหน้านี่คือเริ่มสิวางขายอยู่หน้าบ้านแล้วบาด
ครับ ครับ ครับ
เริ่มจำหน่าย
เริ่มจำหน่าย
ครับ ว่าตั้งแต่มีสินค้าหน้าบ้าน
ครับ มีสินค้าหน้าบ้าน
แวะได้เลยบาด
ครับ แวะได้เลย
เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ก็คือเฮาใส่ตะข่าย แล้วก็จะเป็นไม้เก่าๆ เฮานี่ครับ ก็สังกะสีแหน่ พอได้เอามาประยุกต์ใช้ ในของเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าตั้งแต่เฮาคิดหยังอยากเฮ็ด เฮ็ดเลย
ครับ
ลงมือคือคำตอบ
ครับ ลงมือคือคำตอบ
โอ้ นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ
มันจะแสดงผลความสำเร็จออกมาภายหลัง
ครับ แล้วเพิ่นก็จะตามมา
ครับ
บ่แม่นว่าคิดแล้วบ่เฮ็ด
ครับ
ก็ได้แค่คิดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
โอ้ นี่เบิ่งพ่อเพิ่นคิดไปนำ เฮ็ดไปนำ
คิดไปนำ เฮ็ดไปนำ
ได้หลายเอง
ได้หลายเอง ได้เพิ่มมาเองมัน
นี่ครับพี่น้องครับ เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะครับเด้อ
ครับผม
อยู่ในพื้นที่ 2 ไร่นะครับเนาะ
ครับ ปังปัง มาพี่เดียว
โอ้ นี่งัวเพิ่นครับ เพิ่นก็เลี้ยงงัวนำ โอ้ เฮาก็ปลูกหญ้าไว้นำ
ปลูกหญ้าไว้นำครับ
นี่ครับ เวลาเพิ่นก็ปล่อยไปกินเลย บาดนี้กับเฮาเฮ็ดสวนนี่ ระบบน้ำเฮาแนวใดครับ
ระบบน้ำก็น้ำสระครับ
โอ้
ใส่น้ำสระหด
เฮาใส่น้ำสระดูดขึ้นมาเลย
ครับ ดูดขึ้นมาเลย
ครับผม เอา ก่อนเฮาสิเฮ็ดนี่ เฮาได้วางแผนไว้ก่อนบ่ครับ
ก็คืออยากเฮ็ดตัวใดก็เฮ็ดไปเลยครับ
โอ้
คือว่าขาดอีหยังก็เฮ็ดเอา
ครับ
ครับ บ่ได้คิดว่าสิวางแผนไว้ล่วงหน้า ก็คือว่าขาดหยังอยากได้หยัง อยากได้บ่อ อยากได้ป่าหญ้า อยากได้ไก่
ครับ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดไปนำเอา
เฮ็ดไปนำ คิดไปนำ
โอ้
ครับ
ว่าแต่เฮ็ดอันหนึ่งแล้วเพิ่นสิคิดมาเอง
ครับ คิดมาเอง คือความอยากได้ บ่อยากได้ซื้อ ครับผม
ก็คืออยากให้บ่ได้ซื้อเพิ่น
บ่ได้ซื้อเพิ่น
ครับผม ซื้อก็ซื้อส่วนน้อย
ซื้อส่วนน้อย
โอ้ นี่ก็ระบบน้ำเนี่ยเฮาก็ดูดจากหนองสาเฮามาเลย
ครับ
ครับผม เบิ่ง เอา แต่ก่อนแต่กี้เฮาบ้านก่อนเฮาสิได้มาอยู่บ้านเฮานี่ เฮาได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นทางไกลมาก่อนบ่ครับ
ครับ เคยไปอยู่กรุงเทพฯนะครับ
โอ้
ไปอยู่กรุงเทพฯ 30 ปีพุ้นนะครับ
ครับผม
ครับ
บ้านจั่งใดครับ เฮาจั่งได้กลับมาบ้านเฮาบาด
ก็คือเป็นลูกจ้างเพิ่นหลายมันก็เหนื่อยลำบากคือกันแหละ ก็เลยเบิดเวลา
ครับ
เบิดอายุขัยการทำงาน
ครับ
ครับผม
ก็เลยมาตั้งอยู่บ้านเฮาเลย
ครับ เลยมาตั้งหลักอยู่บ้านใหม่
ในเฮามาอยู่นี่ก็คือกำลังมาอยู่ 3 ปี
ครับ 3 ปี
ครับผม เป็นจั่งใดครับ บ้านกับ 3 ปีเฮากลับมาอยู่บ้าน
ก็แตกต่างกันคนละอย่างกับอยู่ในเมือง กับเป็นลูกจ้างเพิ่น อันนี้เป็นลูกจ้างเจ้าของ
ครับ
ครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ของเจ้าของ ลงทุนเท่าใดก็ได้ส่ำของเจ้าของหมด
ตรงนี้ก็คือเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
ครับผม
ครับ ขอให้มีทุนจักหน่อยก็เฮ็ดเอา
โอ้
เฮ็ดตามทุนของ
แต่กี้เฮาก็ไปสู้งานอยู่เมืองหลวงคือกัน
ครับผม ครับผม สู้งานเมืองหลวง
วัยเกษียณของเฮา
ครับ วัยเกษียณ
ครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้วางแผนไว้ก่อนกับ
บ่ได้วางแผนไว้ก่อน
วัยเกษียณเฮา
ครับ
คือวัยเกษียณลบมาก็มาเฮ็ดเลย
มาเฮ็ดเลย แล้วแต่สิคิดเอา
ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเด้อ แต่ก่อนเฮาคิดบ่ครับว่าเฮาสิมาอยู่จั่งซี้
บ่คิดเลยว่าสิได้จั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ โอ้ บ่คิด บ่ได้คิดไว้
ครับ พอมาอยู่บ้านแล้วคิดขึ้นเองเลย
คิดขึ้นเองเลย อยากได้นู่นได้นี่แน่
โอ้ย นี่ครับ คิดอย่างเดียวคืออยากให้เจ้าของมีอยู่มีกิน
ครับ
นี่ครับ
เอาให้พอเพียง
อยู่อย่างพอเพียง
ครับ
ก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ โอ้ นี่คือหนองสา นี่ครับ ลึกประมาณจักเมตรครับ บ้านหนองสาเฮา
ลึก 3 เมตรครับ
โอ้ 3 เมตรเลย โอ้ เป็นดินเหนียวคือกัน
ดินเหนียว น้ำยังท่วมหัวอยู่เลย
โอ้ย น้ำยังท่วมหัวอยู่ โอ้ ตรงนี้ก็คือสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เฮาคือกัน
ครับ นี่มีเอาปลามาลง
ครับ
ครับ
บ่อปลานี่เป็นปลาธรรมชาติบ่ครับ หรือว่าเฮาเลี้ยง
ปลาธรรมชาติสิบ่ได้ให้หัวอาหาร
อ๋อ
อย่างมากก็ให้ผักบุ้ง
ครับ
ครับ
เลียนแบบธรรมชาติไปเลย
เลียนแบบธรรมชาติ
ครับผม
บ่หว่านอาหาร
นี่ครับ โซนนี้ก็คือได้น้ำจากนี่แล้วก็เอาไปหดสวนต่างๆ ของเฮา
ครับ ครับ
ครับผม เวลาหน้าฝนมาก็ได้น้ำจากไฮ่นาไหลขึ้นมาพี้
ครับ
ครับ อู้ นี่ครับ เวลานั้นก็ปลาเฮาก็ขึ้นไปพุ้นเลยแม่นบ่ครับ
แม่น ปลาขึ้น
โอ้ บาดน้ำลดก็บกลงมาอยู่พี้
ครับ ลงมาอยู่นี่
ครับผม โอ้ โซนทางนั้นเฮาก็จะเป็นคอกงัว
คอกงัว
พุ้นครับ
อาหารงัว แล้วก็มีคอกถ่าน
ครับ มีสารพัดประโยชน์เลย นี่ครับพี่น้องครับ อยู่นี่ก็สิเลี้ยงงัว ประมาณจักตัวครับงัวเฮาบาด
งัวมีอยู่สี่ตัวครับ
โอ้ เลี้ยงงัวไปนำ พอได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเพิ่น
พอได้ฝุ่นได้ปุ๋ยใส่ผัก
ครับผม โอ้ น้ำนี่ใส่มุมแล้งเลย เบิดแล้งเลยเนาะครับเนาะ
เบิดแล้ง
ครับ
ยังบ่บก
โอ้ หดสวนได้เบิดเลย
ครับ
นี่ครับ เวลานั้นก็เก็บฟางเข้าไว้
ครับ
เอาไว้ถ้าให้งัวเฮากิน
งัวกิน
นี่ครับพี่น้องครับ นี่โซนทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ข้างบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่ครับ จักหน่อยนี่ก็หน้าหว่านข้าวนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ เลยเฮ็ดเป็นให้เพิ่นอยู่แบบ พุ้นครับ เบิ่งแบบอันนี้เลย เลี้ยงในหั้นบ่ได้ออกไปไสเลย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดคอกใหญ่เติบเนาะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับ หาผู้ใดอยากมา คืออยากมาเล่นนำจั่งซี้มาได้บ่ครับบาด
มาได้ มาเยี่ยม มาเบิ่งก็มากินต้มไก่
ครับผม
ครับ ได้ ต้มไก่พอได้กินอยู่ ครับ
ครับ
แต่กินปลาก็พอได้กิน
ครับ
ครับผม
เอาครับ บาดหาพี่น้องเฮาอยากมาเล่นนำจั่งซี้ หรือว่ามาบ่ได้อยากโทรมาจั่งซี้ พอมีเบอร์โทรบ่ครับบาด
อยากโทรมาเล่นนำ มาคุยนำครับ ก็มีครับ เบอร์โทร 061-672-8990 ครับ
ครับผม
061-672-8990 ครับ
ครับผม พ่อสำเนียงเนาะ
ครับ พ่อสำเนียง กิ่งบูครับ
ครับผม มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านโนนสัง เอาครับพ่อครับ บาดนี้หาพี่น้องเฮาอยากมาอยู่บ้านจั่งซี้ อยู่กรุงเทพฯ แล้วอยากกลับมาอยู่บ้านเฮาจั่งซี้ สุดท้ายนี้พ่อสิมีหยังแนะนำบ่ครับบาด
ถ้าอยากมาอยู่บ้านก็มันต้องได้มาอยู่แหละ แต่ละคน บางคนมันก็แล้วแต่ชีวิตของคนเฮา คนใดคิดฮอดบ้าน เบื่อการเป็นลูกจ้างคน เบื่อเมืองหลวง อาจสิดินถล่ม ตึกถล่มแหน่ หรือว่าแผ่นดินไหว แถวอีสานบ้านเฮายังพออยู่ได้ครับ มาปลูกมาสร้าง มาคิดเอาครับ เฮ็ดเอา พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
ครับผม
ครับผม
มาเบิ่งพ่อสำเนียงเป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ครับ พ่อเพิ่นก็ไปสู้งานอยู่เมืองหลวงคือกันแต่ก่อน
ครับผม
แล้วก็วัยเกษียณเฮาขนาดบ่ได้วางแผนไว้ก่อนเลย
ครับ บ่ได้วางแผนไว้ก่อน
กลับมาอยู่บ้านเฮาก็มีพื้นที่อยู่แล้ว
มีพื้นที่อยู่แล้วครับ
ถมที่ขึ้นแล้วก็
ถมที่ขึ้นก็ปลูกผักปลูกหญ้า คิดเอาเอง
ครับ
ครับ
ก็พอได้อยู่กับไร่กับสวนเฮา
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ เลี้ยงไก่ ผู้ใดอยากได้จั่งซี้ก็มาได้ อีกประมาณเดือนกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สามารถจับไก่ไปต้มยำทำแกงได้เลย
ครับผม ครับ
อาหารบ้านเรานะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับที่ให้ชมสวน
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ